สวัสดีครับ ตอนเช้าๆ มื้อนี้ก็สิมาแนะนำนกอีกตัวหนึ่งครับ เป็นนกต่อที่โคตรหมานครับพี่น้อง หมานคักอีหลี มือสองก็ยัง ได้ครับ หมานนกหยังก็ค่อยเว้ากันครับพี่น้อง เดี๋ยวสิให้พี่น้องได้เบิ่งลวดลายว่ามันเป็นจั่งค่อยหมาน คักแท้ ไปซื้อนำเขามาเนี่ยเขาบอกว่าหมานว่าซั่น นกแบบเขาว่านกแบบนี้สิหมานคักเขาว่าจั่งซี้เนาะ มีเซียนอยู่สองคนครับเซียนใหญ่ เขาว่านกตัวนี้สิหมานว่าซั่นว่า ก็เลยได้ซื้อมาครับพี่น้อง หมานอีหลีครับพี่น้อง หมานโคตรหมานเลย มือละสองก็ติด ครับ หมานนกกดปูด นกเอี้ยว นกขาบ นกขาบผมต่อนกมาบ่เคยได้ติดจักเที่ยมีนกตัวนี้ครับติดฮอดนกขาบครับ นกกาเว้านกกดปูด นกเอี้ยวครับ หมานคักครับนก ประเภทนกหมู่นี่ มาเบิ่งลวดลายกันครับพี่น้องว่ามันเป็นค่อยหมานนก ให้พี่น้องเบิ่งเอาไว้ครับ เบิ่งลวดลายเบิ่งหยังเอา นกลักษณะนี้ นกตาแบบนี้นกขนแบบนี้ มันเป็นหยังค่อยมัก ดึงพวกนกกดปูดนกกาเว้านกเอี้ยว เข้าดีแท้พี่น้องหมานคักหมานแน่แต่ก็โคตรมึนครับพี่น้อง ถูกบ่รู้จักเที่ยวครับมือละสองก็ยัง เสยอยู่ครับ แต่มื้อแรกอาจสิสั่นๆอยู่ครับ ลางเทื่อ ลางโตถืกอะ กลับมาฮอดบ้านก็ขันครับ คือเก่า ลางเทื่อหัวแตกก็มีครับ มื้อหลังมาขันคือเก่าครับ มึนครับ นกตัวนี้ โคตรมึนเลย ที่แรกผมว่าสิปล่อยแล้วครับพี่น้อง เอาไปมากะ โอ้ เลี้ยงไว้ฟังเสียงเอาครับ แล้วมันเป็นนกต่อแล้วนะครับเนาะ ถืกนกเขาใหญ่ตัวเดียวครับ ตั้งแต่ต่อมานกตัวนี้ นอกนั้นมีแต่นกกดปูด นกเอี้ยว นกกาเว่านกขาบครับพี่น้อง พี่น้องเคยต่อได้ติดนกขาบเทียบ่ นี่แหละครับ บักนี่แหละติดนกขาบเสยครับ งวดสุดท้ายที่ไปต่อมาครับ ที่แรกติดนกขาบ ไม่สองติดนกกดปูดครับพี่น้อง นี่นะครับ เบิ่งเอาลวดลายหวานเพียงค่อยหมานนะเสีย <laughs> นกนกที่หมานแล้วก็เบิ่งนกที่ นกไม้ผมนะครับอันนี้ คอยเบิ่งนกไม้ผม ผมจะให้เบิ่งนกไม้ตัวใดดิ ตัวที่ได้ล่าสุดครับ เป็นนกที่ ที่ผมต่อมาได้ตัวล่าสุดครับ ที่ว่ามี3ขัดครับ เดี๋ยวผมลงมาให้เบิ่งครับพี่น้อง ขึ้นไว้ครับ นกตัวนี้ เหียกคู่เหียกคู่เลยครับ นกไม้เขาขันอยู่ไกลนี่ไว้คู่รัดเลยครับ อันนี้คือนกไม้นะครับ ที่ผมว่าได้มา3คันนี่แหละ ที่เอาไปให้พี่ใหญ่เพิ่นเบิ่งว่านกผู้คือนกแม่ ตอนนี้ยืนยันได้เลยครับ นกผู้ 1000% ครับผม เพราะว่ามันคู่เก่ง เรียกเก่งแล้วขันดีนะครับ สู่นกไว้ครับนี่ แล้วก็มีขนแตกงามนะครับ สนับปีกกับที่ดีครับพี่น้อง อันนี้มันยังเป็นขนบานอยู่ ทายขนบ่หลายคือเขา หมู่นกตัวนี่ทายขน แทบ ไม่เบิดทุกตัวครับ มีนกตัวนี้ครับบ่ทันได้ทายขนทายน้อยๆ สนับปีกที่ดีครับพี่น้อง สู่นกไว้ครับ นกตัวนี้ ได้มาเดือนกว่าแล้วมั้งผมว่า เดือนหนึ่งหรือเดือนน้อยๆนะครับ แต่สู่นกไว้ครับ นกไม้ขันขึ้นนี่มันคู่รัดอย่างเดียวเลยครับคู่อย่างเดียวเลย คู่แล้วก็เรียก ได้เดือนเดียวเด้อครับนี่ ที่ผมลงคลิปแล้วครับ เฉลยเจ้าเสียงหวานครับตัวนี้ ที่ว่าตัวผู้คือตัวแม่กันล่ะครับ แต่ตอนนี้ผมมั่นใจ 100% แล้วครับนกตัวผู้ 100% ครับนกตัวนี้ เพราะว่ามันคู่ดีครับ
ให้มันเป็นเซตนะทีละเซต
นกตัวใดขันอยู่ใกล้นี่มันคู่รัดเลยครับ มื้อนี้ก็มาให้เบิ่ง นกชมนกตะของเนี่ยครับเพราะว่า ต่อนกก็บ่ค่อยนั่นแต่มื้อนี้ก็ ว่างอ่ะผมว่าสิออกไปขี่รถตะลอนหาบังนกห่าวๆอยู่ครับ ไปขี่รถหาฟังเสียง ว่านกหม้องใด มันพอต่อได้เนาะครับเนาะ ก็คือว่า มันต่อยากไหมครับบัด ทางเงินผลคือยังต่อได้อยู่ซั่นเดะ บัดทางผมขี่รถไปหานกขันนี่ บ่มีจักโตครับพี่น้อง หานกขันนกห่าว แต่มื้อนี้ผมว่าสิลองขี่รถหาออก เบิ่งว่า มันสิมีนก ขันบ่ หม้องใดขันค่อยใส่จั่งซี้นะครับ นกห่าวค่อยใส่เอาเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับพี่น้องให้ชมนกใหม่กับนกเก่า
บาย เดี๋ยวพ่อมา พ่อไปซื้อมัมมัมมาให้
ว่ามันเป็นใดนก เป็นตาเลี้ยงบ่
เอาโทรศัพท์ให้มันดู
แต่ตัวนี้นกตัวนี้ผมว่า
เดี๋ยวพ่อมา
โอเคเลยครับ เบิ่งลวดลายละ การจิตใจนะครับเนาะผมว่าคือสิผ่านอยู่ครับนกตัวนี้นกใหม่ตัวนี้
มันลองมา ทำไมถึงอยากให้เอาไปนักไปหนา นั่น
คลิปนี้ประมาณนี้ครับพี่น้อง
ไม่สบายแล้วนะ
นกก็มีหลายตัวอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับแต่ละตัวลายของมัน อันใดงาม มีหลายตัวอยู่ครับพี่น้อง แต่บ่ทันได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแต่ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเป็นลายบุกตัวเป็นลายตัวไปครับ ว่าเป็นตาเลี้ยงบ่เป็นตาเลี้ยงเนาะพี่น้อง
กอดมัน
ผมก็เอาไว้ ติดกันแล้วครับพี่น้อง หอยไว้ติดกันไอ้แปดเลยล่ะ บ่ผ่าห่อผ่าหยังล่ะ มีหอยตัวเดียวครับเจ้าเจ็ดแก้วนั่นล่ะ
ทำไมอ่ะ มันมีขยะอะไรวันเนี้ยพาไปไม่ได้หรอก
คลิปนี้ขอขอบคุณหลายครับ FC ทุกท่านและ ทุกชมรมนะครับที่
พรุ่งนี้ค่อยไป
ให้กำลังใจช่างอำนาจโดยมาตลอด และท่านอาจารย์
เปิดทำไม
ทุกท่านนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับผม